อ่านี่ครับสวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับวันนี้เรามามาดูของแปลกครับไม่รู้แปลกหรือเปล่าฮะมันคือกระรอกนะครับกระรอกเขา มันตายแล้วนะเขายิงมาหรือเปล่าหนู
ยิง
เขายิงมาหรือซื้อมาหรือว่าไง
ไปนั่น
อ๋อ
ไม่ได้ซื้อไปช็อต
อ๋อพวกไฟช็อตไงคือเอ่อคนที่การไฟฟ้านะครับเขาไปเอามาเวลามันปีน อ่าตามสายไฟแล้วไฟมันก็ช็อตนะฮะแล้วมันก็ร่วงลงมาแบบนี้ครับมาดูครับว่ากี่ตัวโอ้โหนี่ครับ หนึ่ง สองสามสี่สี่ตัว
หกตัว
สี่ไหนอีก
เออ
นู่นอีกแช่ฟิตไว้นะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูการย่างนะฮะย่างลมควันนะครับโอ้ อันนี้เขาย่างเพื่ออะไรป้าหนู
ย่างแล้วก็มาขูด
อันนี้ไม่ใช่การทรมานสัตว์นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดู
ไม่ใช่มันตายแล้ว
ครับมันตายมาแล้วนะฮะนี่ครับ ก็ต้องขอย้ำนะเพื่อนๆนะครับบางคนก็ไม่เข้าใจนะฮะว่าเรามาทรมานสัตว์คือมันโดนไฟช๊อตตายนะครับบอกไว้ก่อน
ตายแล้ว ไฟช็อตไฟฟ้า
อ่าไฟฟ้าช็อตมันเดินตามไต่ตามสายสายไฟฟ้านะครับแรงสูงบ้างอะไรบ้างบางทีมันไม่รู้ครับ
แล้วก็ว่าที่ว่าไปทำไฟอ่ะ
อ่า ก็ไปทำไฟฟ้า ช็อตปุ๊บ เออเขาก็เก็บมา
ช็อตมันก็หล่น
โอ้เยอะขนาดนี้เลยนะแสดงว่าไอ้กระรอกนี่โดนช็อตนี่หลายหลายตัวนะปีปีหนึ่งเดือนเดือนหนึ่ง
กี่วันไม่รู้เนี่ย ที่มันได้ไหมเนี่ย
เหรอ โอ้นี่ครับเขาย่างด้วยแก๊สนะฮะ อ๋อมันก็คล้ายๆกับหนูนะครับ นี่ครับหน้าตาคล้ายๆกับหนูนะฮะแบบนี้ครับอืมได้กลิ่นของเอ่อเหมือนกับ กลิ่นไหม้ของเอ่อ
หอม
ของหนังของไอ้
เหมือนกับเหมือนกับ สั่งไอ้กล้วยไฟเก้งอะไร
เหรอ นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะโอ้ เคยกินกันหรือเปล่าครับเพื่อนๆนะครับผมเห็นที่ร้านอาหารเอ่อ พวกของป่าเขาจะมีขายนะครับพวกนี้นะฮะอย่างเช่นกระรอกผัดเผ็ดอะไรพวกนี้ครับ ร้านที่เขาขายเกี่ยวกับ ของป่าแกงป่าอะไรพวกนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็นเมนูหนึ่งที่ ที่อยู่ในเมนูของพวกแกงป่า เอ่อผัดเผ็ด กระรอกอะไรพวกนี้นะครับนี่ครับ โอ้นี่ครับ เอาแล้วย่างเสร็จแล้วไปทำอะไรมาหนู
ย่างย่างเสร็จแล้วก็
พอดำๆแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็ไปล้าง
ไปขูด ไปล้าง
ขูดขูดขูดแล้วก็ล้างแล้วก็ ผ่า
ล้างแล้วก็ผ่าแล้วแล้วขั้นตอนนั้นเราจะได้เห็นไหม
ผ่า
นานไหมอีก
ก็อยากทำมาดูก็เห็นเลยเนี่ยถ้าทำก็ได้
อ๋อเอ็มไม่นานใช่ไหม นี่ครับผมจริงผมก็อยากดูนะว่าเขาทำไงนะฮะ โอ้ย่างแบบนี้เนาะ
<coughs> แล้วก็เดี๋ยวถ้าผ่าแล้วก็จะเอาไปย่างเตาไฟนั่นอีกทีให้มันแห้ง
อ๋อ อ๋อมาลอกมาลอกอ่าหนังที่ดำๆออกแบบนี้ครับหนังที่มันเกรียมๆแบบนี้ฮะคือเขาจะคือที่ลนนี้ก็คือเพื่อเอาขนมันออกใช่ไหม
อืม
เราไม่ต้องไปนั่งถอนขนอยู่ ถ้าเป็นประเภทว่าลวกน้ำร้อนเหมือนไก่มันอะไรอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้
ได้ ได้
นึกว่าถอนขนได้แบบไก่แบบอะไรไม่ใช่นะฮะเขาต้อง
ไม่ไม่ได้ ตรงนี้แหละอันนี้แหละ
ย่างลม ย่างไฟแบบนี้เลยนะครับเพื่อให้ขนมัน มันละลายหายไปกับไฟเลยนะครับ เอาแล้วทำไมเอาเอาเอาหางเก็บไว้ทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็ไฟ
อ๋อเดี๋ยวก็อ๋อต้องเอาหมดใช่ไหม
เดี๋ยวก็ตัดทิ้ง
อ๋อตัดทิ้งใช่ไหม
อืม
อ๋อหางตัดทิ้ง ทำพวงกุญแจได้นะครับนี่ครับ
ถ้าจะกินก็ได้ธรรมดาก็จะเก็บไว้นี่แหละแต่มันไม่สวย
อ๋อถ้าพวงไหนที่สวยทำเป็น
อืม
สตั๊บทำพวงกุญแจได้นะ ครับ โอ้เดินมาเจอพอดีเลยนะครับอันนี้ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียนะ
นี่ตัวผู้
ตัวไหนตัวผู้เขาดูไงครับ
นี่ก็ตัวผู้
อ๋อมันมันมี มันมีอวัยวะเพศมีลูกไข่นะเนี่ยเออ
มีลูกไข่ นี่ก็ตัวผู้นี่ตัวนี้
อ๋อมันมีลูกไข่นี่ครับ ไหนเอ่ยนี่ตัวผู้นะฮะ
นี่ก็ตัวผู้
นี่ตัวผู้เหมือนกันตัวนี้นะ ไม่เป็นไรร้อนร้อน นี่ครับ
อืม
อ๋อตัวผู้นะฮะนี่มีลูกไข่แบบนี้นะ นี่คือตัวผู้แล้วตัวไหนอร่อยกว่ากันนะ ตัวเมียตัวผู้เหมือนกัน
เหมือนกันนะ
เหมือนกันนะพวกนี้มันไม่มีไข่นะมันออกลูกเป็นตัวใช่ไหม
อืมไม่รู้
กระรอกออกลูกเป็น
อาจจะเป็นเออเป็นตัว
กระรอกออกลูกเป็นตัวใช่ไหม
อืม
กระรอกกระรอกออกลูกเป็นตัวนะครับ มันก็เลยไม่มีไข่ในพุงนะอย่างพวกตัวเมียนะครับ เหมือนหนูเป๊ะเลยนะฮะหน้าตามัน กระรอกพังพรหนูเนี่ยตระกูลน่าจะมาจากชาติพันธุ์เดียวกันเชื้อสายเดียวกันนะฮะสายพันธุ์อะไรพวกนี้นะครับ กระรอกกระแต
ตัวนี้ก่อนเพื่อน
หนู
ใส่ไว้ตั้งแต่ ยายยังไม่ได้ไปโรงพยาบาล
โหตัวนี้สภาพเละนะฮะ
<coughs>
หนังมันทำไมลอกเยอะจังอะ
ไม่รู้ว่า มาแบบนี้แหละ
เวลาโดนโดนกระแสไฟแล้วมันร่วงลงเลยเหรอ
โดนไฟ อ่า
มันก็ตายจากตรงนั้นเลยนะ มันจะตายจากบนบนสายฟ้าเลยนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวนะครับโอ้นี่ครับ
ตอนนี้เละแรง
อืม
<laughs>
โดนไฟเผานะ แล้วเดี๋ยวเขาไปล้างดำๆออกนะครับแล้วก็ขูดแล้วก็จะผ่าไส้ออกแล้วก็เอาไปล้าง
โอดแล้วมันเหลือง
แล้วไปย่างอีกทีหนึ่งนะ
ย่าง
ย่างไฟเตาถ่าน
ให้แห้งน้ำแห้ง
ย่างให้แห้งทั้งตัวเลยนะฮะแล้วก็ เอาเครื่องในออก เครื่องในกินไม่ได้เหรอ
ได้ตับ
เอาเอาพวกตับเอาไว้นะฮะเอา
ตับหัวใจมันนั่นแหละ
ตับหัวใจเอาไว้แต่ว่าพวกไส้พวกอะไรพวกนี้เอาทิ้งนะฮะกระเพาะอะไรพวกนี้ครับ ก็ได้เป็นเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบคอ คอเหล้านะฮะหรือว่าพวกที่ชอบกินของแปลกๆนะฮะก็เป็นกระรอกคนนี้ครับกระแตกระรอก ผัดเผ็ดนะฮะสุดยอด
นี่ถ้าซื้อนะตัวละห้าตัวละเจ็ดสิบนะ
ถ้าถ้าเกิดขายในตลาดตัวละเจ็ดสิบนะฮะ ถึงหนึ่งร้อยบาท
ตัวละเจ็ดสิบบาทเนี่ย
เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทในตลาดครับขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ การย่างกระรอก แล้วก็การเผานะฮะเพื่อเอาขนออกนะครับ